เจอดราม่าไม่เว้นแต่ละวันสำหรับใหม่ดาวิกา โพสต์ร่ายยาวในไอจีขอปกป้องตัวเองบ้าง ยืนยันไม่เคยคิดร้ายไม่เคยโกหกและไม่เคยติดค้างใคร ล่าสุดใหม่เปิดใจสาเหตุที่โพสต์ ปกติที่ผ่านมาจะนิ่งเฉยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ถึงจุดที่ขอปกป้องตัวเองบ้าง ขอพูดในมุมของตัวเองที่ไม่กระทบใคร โพสต์ไปแล้วก็สบายใจถือว่าปลดบล็อก คิดว่าต้องจบได้แล้ว อยากข้ามผ่านเรื่องนี้แล้วใหม่ บอกว่าเราเปลี่ยนใจหรือบังคับความรู้สึกใครไม่ได้ก็ต้องปล่อยไป ขอโฟกัสคนรอบข้างที่รู้จักเราจริงๆ ว่าเป็นคนยังไงดีกว่า ขอบคุณและจะไม่ลืมคนที่อยู่ข้างๆ แม้ในวันที่เราพลาด ไม่ปล่อยให้เราอยู่คนเดียว ความจริงเรารู้อยู่แก่ใจ ซึ้งใจแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ออกมาปกป้อง และให้กำลังใจคอยรับฟังทุกเรื่อง ร่วมทุกข์ร่วมสุขแชร์กันตลอด ส่วนที่หนุ่มเต๋อโดนดราม่าไปด้วย ใหม่ยอมรับว่าเห็นอยู่เหมือนกัน แต่ขอร้องอย่าว่าพี่เต๋อ มองว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นมุมของผู้ใหญ่ มีเหตุและผลของมัน สำหรับคนที่คิดต่างก็ได้แต่ปล่อยผ่านไป